ไปเก็บฝรั่งขี้นกกันค่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ไรน้องหอม
มันกลางล่ะ
อืม
ปูนเลย
เดี๋ยวให้น้องไปเก็บให้ โอ้ในงานยอดพัก ดู พักเผียงนาวหมดเดี๋ยว เออมาพักเผียงนาวอย่างนั้น เออ นี่เรามาเอา ฝรั่งกันเฮ้ยจะจับ เหยียบมันถูกข้ามไปเท้านั่นน่ะ ดู ผัก อยู่แต่ในสวนเต็มไปหมด
โอ้
เออมันจะได้วิทย์กิน
อืม
ค่ะจะจำ ได้กินแล้วใครที่กิน
แล้วอ่ะ
อุ้นแสบ
เพราะมันไทยกันมา
พ่อ
พ่อก็ยังไม่เชียว
พ่อก็ พ่อ
ครบอะไรให้นะโอ้โห
ชวน
ดู ดูอร่อยมากเลย
อามาโอ้ยอุ้นดู
หืม
มาโอ้ยอุ้นดูครับ
อืม อืมเดี๋ยวเราเอาอีกไหม อยู่ในปากอ่ะ
ว้าว ของ อาหารแห้งโอ้ย
อู้น
โอ้ยไม่สูงนะ
นู่นนู่น
พ่อน่ะ
มา